ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม ลูกทุ่งพื้นบ้านอีสานสดชื่น ลุงไถนากลางทุ่งลำน้ำใส ควายเขากลิ่นหอมในสายลม เดินตามความควายจนเย็นตะวันตก ฝันถึงบ้านเฮาแอบยิ้มเริงใจ เสมอใจกลางสู่พาเคียงป่าใหญ่
สวัสดีครับเพื่อนๆลูกๆหลานๆพี่น้องญาติพี่น้องทุกๆคนนะครับและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับเกษตรพื้นที่น้อย สร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับ นี่เป็นแตงกวาชุดใหม่ที่เพิ่งปลูกไปนะครับ ออกดอกติดลูกแล้วครับตอนนี้เริ่มติดลูกแล้วครับถั่วฝักยาวนี่เก็บไปกินสองรอบแล้วครับ เช้านี้ลุงปั่นจะพา ทุกๆท่านมารดน้ำแปลงผัก กันตอนเช้านะครับก่อนที่จะทำงานนะ มารดน้ำผักก่อนนะครับนี่ ปลูกผักในกระถางเราจะต้องหมั่นดูแลเขาตลอดนะครับอย่าปล่อยทิ้งครับปล่อยทิ้งเดี๋ยวเขาจะตายแห้งเหี่ยวตายนะครับ ดอกขจรของเราหลังจากที่ยุบไปตอนนี้ก็เริ่ม รัดยอดใหม่แล้วครับติดดอกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เก็บปลูกครั้งเดียวรับประทานได้ตลอดนะครับตลอดปีนะครับ จริงถ้าเรามัน ให้ปุ๋ย พรวนดิน รดน้ำเขาก็จะออกดอกให้เรารับประทานได้เรื่อยๆนะครับทุกคน ปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะครับ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยเราก็จะได้เก็บกิน หลายๆหลากหลายอย่างเนาะ ปลูกผสมผสานอย่างละเล็กละน้อย เราก็จะมีผักหลากหลายชนิดไว้รับประทานนะครับเก็บรับประทานอร่อยอร่อยนะครับดีต่อสุขภาพของเราเองนะครับ เพราะว่าปลอดจากสารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนนะครับเพราะผักที่เราปลูกเองนะเรา control ได้อยู่แล้วนะครับ น้ำมันก็ไม่ได้ลดอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่าเราปลูกในกระถางนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็ จะ ชุ่มฉ่ำอยู่แล้วนะครับทุกคน ขึ้นฉ่ายชุดใหม่นะครับเดี๋ยวที่ลุงเอาที่เหลือจากรับประทานเรามาแต้มๆไว้ตอนนี้ก็งอกอีกแล้วนะครับ ชุดหลังจากชุดเก่าโดนหนูกับหอยทาก เล่นงานไปนะครับ ชุดใหม่ก็กลับมาอีก เอามาปลูกใหม่อีกแล้วนะครับ ผักบุ้งก็กำลังงามนะครับผักบุ้งจีนก็กำลังงามผักหนอกก็กำลังติดนะครับกำลังแตกยอดใหม่นะครับผักหนอกก็ได้ ส่วนผักแพรลุงก็เริ่มทยอยทยอยเอาออกย้ายกระถางนะครับ ลุงจะใส่กระถางเล็กๆแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับต้นแคบ้านนะครับต้นแคนี่ ลองทดลองเอาต้นแคมาปลูกในกระถางไว้รับประทานนะครับ ได้ทั้งผลทั้งดอกแล้วก็ยอดทั้งใบนะครับเอาไป ลวกกินกับน้ำพริกอร่อยอร่อยนะครับดอกก็เอาไปแกงเป็นแกงส้มดอกแคที่เราเคยรู้จักกันได้แล้วครับ นี่นะครับเกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆอย่างนี้แหละครับเนี่ย เราชอบรับประทานผักพืชผักชนิดไหนเราก็หาพืชผักชนิดนั้นนะครับ เอามาปลูกไว้ เก็บรับประทานง่ายๆเลย ดูแลง่ายๆครับเนี่ย ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกใส่อย่างละเล็กละน้อยครับไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ไม่ได้เน้นใส่เยอะนะครับ ตอนนี้มะเขือยาวสีม่วงหลังจากเราดูแลบำรุงรักษาเขามาพักใหญ่ๆตอนนี้ติดดอกออกลูกแล้วนะครับเป็นต้นเก่านะครับลุงตัดแต่งยอดเขาใหม่แล้วก็พรวนดิน แล้วก็เอาปุ๋ยคอกลงให้เขานะครับเป็นขี้หมูนะขี้หมู กับขี้ไก่ผสมกันนะครับ ลุงไม่ได้ใส่เยอะนะครับใส่แค่กำมือเดียวแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ได้ใส่บ่อยด้วยนะครับเดือนละครั้งครับลงใส่ปุ๋ยก็แค่เดือนละครั้งนะครับ แล้วก็มีที่ใส่ประจำ ทุกวันเลยก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะครับน้ำซาวข้าวนี่แหละครับ ใบถั่วพูนะครับใบถั่วพูใบหรือว่าใบสาพูนะครับ ที่ลุงเอามาทดลองปลูกในกระถางเล็กๆนี่ก็โอเคนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ดีมากเลยครับ อันนี้เป็นสมาชิกใหม่อีกสองกระถางนะครับเป็นใบยี่หร่านะครับ ลองมาปลูกดูนะครับหลังจากห่างหายไปนานแล้วก็พริกชุดใหม่นะครับลุงเอาพริกชุดใหม่มาลงนะครับ เป็นพริก จินดา กับพริกหยวกนะครับ มาทดลองปลูกใหม่ครับหลังจากรื้อชุดเก่าออกว่าครับ แล้วก็ลองปลูกเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะครับ แปลงเกษตรเล็กๆภายในบริเวณบ้านของเราครับ เลือกสรรหาพืชผักสวนครัวมาปลูกไว้เก็บรับประทานนะครับไว้ประกอบอาหารนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไปตลาดนะ ไปตลาดก็เสียเวลาเดินทางเสียเงินนะครับ เพราะว่าเราจะประ ประกอบอาหารเมนูอะไรเนี่ยครับขอให้เราปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อยนะครับถึงเวลาเราก็ลงมา ในสวนแปลงเล็กๆของเราเนี่ยเก็บ ไปประกอบเมนูอาหารอร่อยๆรับประทานในครัวเรือนของเราได้ง่ายๆเลยครับ อ่านี่เป็น ต้นผักแพรวนะครับที่ลุงเอาออกมาด้านนี้ได้สามกระถางนะครับมาชำเอาไว้ก่อน จนกว่าเขาจะติดนะครับ คิดว่าเขาปลอดภัยแล้วเราถึงค่อยเอาออกแดดนะ เป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมที่ลุงเอามาชำไว้ใน ถุงดำไว้รอเพื่อที่จะเตรียมไว้ปลูกในแปลงเกษตรผสมผสานนะครับ พอลุงกลัวเขาจะตายนะครับลุงก็เลยมาชำใส่ถุงดำไว้ก่อนนะครับ พริกขี้หนูสวนที่ลุงเอามาปลูกใหม่ตอนนี้ก็ติดดอกแล้วนะครับติดดอกแล้วขี้หนูสวน มีต้นเดียวครับ เหลือต้นเดียวอีกต้นหนึ่งเขาตายไปแล้ว เนื่องจากช่วงหนึ่งมีช่วงหนึ่งลุง กลับต่างจังหวัดนะครับไม่ได้ดูแลเขา ก็เลย กลับมาอีกทีก็ ผักพืชผักสวนครัวก็ตายไปหลายนะครับ ไม่ได้รดน้ำให้เขานะครับขาดการรดน้ำหลายวัน ลุงก็เลยหามาปลูกใหม่เยอะแยะเลยตอนนี้นะครับหลายหลายหลายอย่างอยู่นะครับ มาปลูกทดแทนของเดิมนะครับ มะเขือละครตอนนี้มะเขือละครลุงก็ ติดดอกออกผลแล้วนะครับได้ผลผลิตแล้วนะครับนี่ มะเขือละครนี้ใส่น้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยนะครับหรือจะเอาไปลวก หรือจะแกงใส่ผสมในเป็นเครื่องเคียงของแกงขี้เหล็กก็อร่อยนะครับมะเขือละคร ติดดอกออกผลแล้วนะครับ ดูแลกันง่ายๆนี่แหละครับ น้ำซาวข้าวครับเดี๋ยวลุงเตรียมเอาไว้สำหรับ รดพืชผักนะครับก็จะหมุนเวียนรดไปเรื่อยๆนะครับ รดไปเรื่อยๆสลับสับเปลี่ยนของ ผักที่เรารดแต่ละวันไปเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งมันก็จะจวบกันพอดีนะครับมันก็จะครบ ได้ทุกได้ทุกต้นนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมก็รดน้ำแปลงผักลุงเสร็จแล้ว ง่ายๆครับเสร็จง่ายๆเลยครับ ไม่ยุ่งยากครับ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ ในการดูแลรดน้ำแปลงพืชผักสวนครัวนะครับเพราะว่ามันเป็นแปลงเล็กๆนะครับ จากละเล็กละน้อยเอาไว้รับประทาน เองแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่แหละครับ เป็นไงครับ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆนะครับคลิปนี้ลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงปั่นนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับที่กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยสำหรับวันนี้เราลากันไปด้วย มุมบรรยากาศแปลงผักเกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆนี่แหละครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกัน ทุกๆท่านเลยนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบ ง่ายๆครับ ปลูกผักกินเอง กินผักที่เราปลูกเอง สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอน